มี measure อะไรที่แตกต่างกันแต่ขอให้มั่นใจได้เลยว่ายังไงสามร้อยยอดหรือจังหวัดประจวบเราเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ
ครับ
พวกเรา เขาเรียกว่าเน้นนะฮะเขาเรียกว่าเน้นเลยว่าการบริการของเราไม่แพ้ที่อื่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
เห็นแต่ว่าจะมีการเดินทางไปร่วมประชุมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่ทางใต้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามีความสำคัญยังไงคะกับโครงการนี้
ครับก็เป็น ที่ภูเก็ตนะฮะวันที่30 31และวันที่1ที่จะถึงเนี่ยนะฮะพอดีทางกระทรวงสาธารณสุขก็จัดในเรื่องของอาหารนะฮะเกี่ยวกับอาหารกับการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะฮะตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นนะฮะก็ได้รับผลกระทบอย่าง ค่อนข้างจะหนักนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่เราได้ลูกค้าจากต่างชาติเข้ามานะครับ
ครับ
แต่เมื่อประสบโควิดแล้วเนี่ยนะทางนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยมาตรการต่างๆนะฮะทีนี้การท่องเที่ยวที่มันจะต้อง พยุงให้ไปต่อได้จริงก็คือการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับทีนี้การท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยอัตลักษณ์หรือ
อืม
อาหารต่างๆแล้วก็ความสะอาดความปลอดภัยต่างๆที่จะต้องพัฒนาขึ้นมาให้มันเป็นขีดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
เป็นตัวชูในการท่องเที่ยวนะครับให้เปิดแรงกระเพื่อมแรงกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับผมนะฮะ ครับอย่างเช่นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยฮะเราจะมองเห็นเรื่องของ
ค่ะ
งานอย่างงานอุ่นไอรักอย่างเงี้ยนะฮะงานอุ่นไอรักเนี่ยพอมีงานอุ่นไอรักเราก็จะเห็นเลยทุกอย่างทุกคน มีเขาเรียกว่ามีความสุขแล้วก็มีการพัฒนารูปแบบของการท่องเที่ยวนะฮะเอาอัตลักษณ์ขึ้นมาเอาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยขึ้นมาขายกันนะฮะ
ครับ
ตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่งานที่เราจะไป พูดคุยกันหรือไปเสวนากันเราก็จะ ดึงเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของอาหารรสชาติของอาหารพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ
ครับครับ
ครับผม
อ่า
ซึ่งก็ต้องเชื่อมโยงไปด้วยกันหมดนะถ้าไปแหล่งท่องเที่ยวเรา
อ่า ครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องรู้ว่าหาอาหารอร่อยๆได้ที่ไหน
โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเป็นคนไทยเนี่ยก็ต้อง
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
อาหารก็ต้องถูกปากคนไทยนะฮะพูดง่ายๆ
ครับครับเพราะว่า
เพราะเราส่งเสริมภายในครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆในมุมมองของผมนะฮะในฐานะนายกสมาคมเราไปหลายๆพื้นที่นะฮะเราก็ได้เห็นอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่นะครับเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนนะฮะแล้วก็วัตถุดิบสินค้าต่างๆนะฮะที่เป็น
ครับ
โอท็อปต่างๆเนี่ยค่อนข้าง หลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะฮะถ้าท่องเที่ยวต่างประเทศไม่สามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ในช่วงโควิดเนี่ยมันก็ เราก็ต้องมีการทำการท่องเที่ยวที่มัน แลกเปลี่ยนกันในแต่ละภูมิภาคใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนต้องขุดเอาเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมานะฮะแล้วก็ ให้เป็นจุดขายนะฮะมันก็จะสามารถที่จะ ดึงการท่องเที่ยวให้หมุนเวียนเคลื่อนไหวได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกิติพัฒน์สำแดงเดชนะคะท่านก็
อะไรครับ
หลายๆตำแหน่งนะคะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะคะทั้งนายกสมาคมผู้ประกอบการนะคะร้าน อาหารและของแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ทั้งในส่วนของประธานชมรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนของ300ยอด
นะครับตรงนั้นท่านก็เป็นที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากครับ
นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีนะฮะท่านเฉลียวที่ตุลา
ครับท่านครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เนี่ยฮะก็ชัดเจนตรงประเด็นนะฮะในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นจุดเล็กๆเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลนะฮะ นะครับเหมาเข่งไม่ได้เรื่องเนี้ย
ค่ะ
นะฮะการท่องเที่ยวก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิมการบริการอะไรยังดีเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมที่300ยอดและที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ท่านกิติพัฒน์พูดสักครู่นี้น่าสนใจมาก นะฮะ การท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากจะไปเที่ยวถ่ายภาพดูนู่นดูนี่แล้วเนี่ยอาหารการกินที่พัก การบริการด้านอื่นๆต้องสัมพันธ์หมด
ใช่ค่ะ
เราต้องดูกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักนะครับคุณสุราง
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายเป็นคนไทยอ่ะ
อืม
คนไทยมีพฤติกรรมอย่างไรเวลาคุณสุรางไปเที่ยวเนี่ยคุณชอบอะไรมากที่สุด สิ่งแรก ที่จะต้องไปเจอเลยถ้าสมมติไปเที่ยวจังหวัดที่ไม่เคยไปเนี่ย
ต้องไปหาร้านอร่อยกิน
ว่าแล้วไหม
ต้องหาของว่าที่นี่อะไรอร่อยเขากินอะไรกัน
คุณจะไปจังหวัดไหนคุณจะไปจังหวัดไหน ถ้าติ้งต่างอ่ะให้เลือกอ่ะ
ติงต่างตอนนี้เหรอติงต่างตอนนี้โอ้โหอยากไปทางอีสานเนี่ย
อยากไปทางอีสาน
ไปแถวนครพนมแถวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องไปกินอาหารอีสาน
อืม
ว่างั้น
ใช่
คราวนี้ก็ต้องทราบว่าคุณสุรางเนี่ยชอบรสชาติอาหารแบบไหนต้องขนาดนั้นนะ